หันธรรมยังสัจจะกิริยาคาทายโยพนามาเส นาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา ขอการกล่าวคำสัตย์นี้ ความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นัตถิเมสารนังอัญญัง ธัมโมเมสารนังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา ขอการกล่าวคำสัตย์นี้ ความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย นัตถิเมสารนังอัญญัง สังโฆเมสารนังวรัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสังฆเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสทิเมโหตุสัพพทา ขอการกล่าวคำสัตย์นี้ ความเจริญสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย